สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้มาอัปเดตคิวงานระเบียบวาทะศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ เจอกันวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดบุรีรัมย์อย่าลืมไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์ได้นะคะ ที่วัดศรีสะแรดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับในพื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงอย่าลืมไปให้กำลังใจกันหน้าเวทีเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ก็ใจมาไล่คนกระตามสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่ห่างจากกันบ่ได้ดอกพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่าง
เจ้าเจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องไปตั้งเมืองนอกครับเด้อ